ถามว่า Air เอ็ม วัน ชนะไหมผมบอกเลยว่าไม่มีทาง ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้เยอะๆ หรือว่าคุณเป็นคนที่ worry เรื่องของการพกพาไปนอกสถานที่อย่างเงี้ยตัว Pro สิบหก นิ้วมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ แต่ว่าได้ตัวเบาๆแบบนี้ไปทำงานกับผมผมว่าดีกว่า ไม่จำเป็นต้องไปซื้อ Pro เอ็ม วัน Max ก็ได้ เอ็ม วัน เฉยๆ เอาอยู่ แพงสุดกับถูกสุดห่างกันแสนหนึ่งสุดท้ายเราเอาโปรเจกต์ที่เราทำอะครับ AirDrop เข้ามาใส่ตัว Pro แล้วก็กด Render รอบเดียวผ่านจบงงมาก กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับวันนี้พบผมตั้มครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับการรีวิว MacBook นะครับลูกรักผมเองทั้ง สอง ตัวนี้เลยนะครับฝั่งแดงนะครับไม่ใช่ฝั่งแดงสิฝั่งสีขาวนะครับก็คือ MacBook Pro เอ็ม วัน Max นะครับตัวแพงสุดเท่าที่ Apple จะมีขายให้คุณในปัจจุบันนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าบาทนะครับจำราคาเป๊ะๆไม่ได้เอากลมๆส่วน MacBook Air เอ็ม วัน นะครับตัวถูกสุดเท่าที่ Apple จะมีขายให้คุณได้ในปัจจุบันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ทั้ง สอง ตัวนี้ครับเป็น สอง ตัวที่ผมเนี่ยโดยส่วนตัวใช้อยู่ทุกวันนะครับแล้วก็อยากจะรู้ว่าไอ้ตัวที่มันถูกสุดของ MacBook ในปัจจุบันนี้นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปลายปีแล้วนะครับแล้วก็ต้นปี สองพันยี่สิบสอง เร็วๆนี้เนี่ยตัวไหนเหมาะสมกับการใช้งานในรูปแบบหลายๆรูปแบบที่ผมเซตมาเนี่ยนะครับมากกว่ากันแล้วก็ด้วยราคาที่ต่างกันนะครับติต่างว่าประมาณ หนึ่งแสน บาท ความแรงมันจะห่างกันมากน้อยแค่ไหนแน่นอนครับว่าตัว MacBook Pro เอ็ม วัน Max สิบหก นิ้วตัวนี้นะครับมันมันแรงกว่าอยู่แล้ว อันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับโอ้โหแพงกว่าตั้งแสนหนึ่งแต่ว่าหลายๆอย่างเองเนี่ยนะครับตัว เอ็ม วัน ที่เป็นตัว MacBook Air เนี่ยก็ดีกว่า อันนี้เท่าที่ผมไปเล่นมานะแล้วก็ผมใช้งานจริงด้วยเลยนะครับตัวนี้ผมใช้งานมาปีหนึ่งละชอบไม่ชอบตรงไหนเดี๋ยวมาคุยได้ฟังกัน ใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้อนะครับ MacBook Pro เอ็ม วัน หรือว่า เอ็ม วัน Max เนี่ยนะครับผมมีเพื่อนที่เป็นบล็อกเกอร์หรือว่า ไอ ที หลายๆคนเนี่ยนะครับที่ซื้อ เอ็ม วัน Pro เอ็ม วัน Max มาแล้วเนี่ยครับขายกลับไปซื้อ เอ็ม วัน เฉยๆก็มีซึ่งการใช้งานจริงเนี่ยหลายๆอย่างผมเองผมกลับชอบตัว เอ็ม วัน Air หรือว่าพวก Pro ธรรมดามากกว่าซะด้วยซ้ำไปนะครับเดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับความเร็วแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับใครอยากดูเฉพาะ performance นะครับผมทำคลิป เอ็ม วัน ที่เป็นตัว MacBook Air นะครับ เอ็ม วัน Pro ที่เป็นตัว สิบสี่ นิ้วแล้วก็ เอ็ม วัน Max ที่เป็นตัว สิบหก นิ้วไปให้แล้วนะครับในช่อง guzap นะครับเดี๋ยวขึ้นมาให้ไปดูได้ในคลิปนั้นในคลิปนั้นเราจะคุยกันแค่ performance ทั้ง Premiere ทั้ง Final Cut Pro นะครับทั้ง Lightroom ทั้ง After Effects นะครับผมทำไว้ให้ละเอียดมากๆนั่นคือประสิทธิภาพแต่ว่าในคลิปนั้นเนี่ยเราไม่ได้เล่าการใช้งานแต่ว่าคลิปนี้ผมอยากจะมาแชร์ในฝั่งของผมที่ผมใช้น้องสองตัวนี้คู่กันเลยนะครับไประยะเวลาประมาณสักสองเดือนละมีอะไรบ้างที่ติดขัดมีอะไรบ้างที่ไม่ชอบเดี๋ยวมาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับโอเคไหมการใช้งานผมจะแบ่งเป็นสองประเภทนะครับหนึ่งละคือใช้งานทั่วไป สอง คือใช้งานแบบทำงานตัดต่อวิดีโอแต่งรูปภาพ เฮ้ย อันไหนดีกว่ากัน อันไหนใช้ง่ายกว่ากัน อันไหนชอบไม่ชอบ อันไหนมีจุดบกพร่องตรงไหนเดี๋ยวมาคุยกัน โอเคไหมสเปคนะครับคุณสามารถเปิด Google ได้นะครับ MacBook Air เอ็ม วัน ตัวถูกสุดนะครับ สเปคก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบสาม นิ้วนะครับ refresh rate หน้าจอก็ยังเป็นแค่ หกสิบ แล้วก็จอก็จะเป็น panel ไอ พี เอส ทั่วไป ไม่ได้เป็น mini แอล อี ดี refresh rate ไม่ได้เป็น หนึ่งร้อยสิบ แบบกับตัว Pro นึกออกไหมก็เป็นหน้าจอปกติที่คนที่ใช้ MacBook อย่างผมเนี่ยนะครับเจอมาอย่างเนิ่นนานนะครับแต่ว่า Air สมัยนี้เหมือน Pro เลยต่างกันแค่ความสว่างนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ซี พี ยู นะครับเป็นชิป Apple เอ็ม วัน นะครับ ซี พี ยู เนี่ยเป็น แปด core นะครับมี สี่ core แรงแล้วก็ สี่ core เบานะครับการ์ดจอเนี่ยให้มา เจ็ด core ในรุ่นเริ่มต้นนะครับตัวท็อปก็จะเป็น แปด core แต่ว่าใช้งานจริงเนี่ยไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่อันนี้ผมส่วนตัวผมใช้ตัว Pro มาแล้วนะครับไม่ได้ต่างมากนะครับตัว RAM นะครับให้มาแปดกิกนะครับ Storage เนี่ยให้มา สองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับสามารถจะ custom RAM ให้กลายเป็น สิบหกกิกได้สามารถ custom เอส เอส ดี ให้กลายเป็นสองเทราไบต์ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานคนเนาะพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็ให้พอร์ต Thunderbolt มา สอง แล้วก็แจ็ค สามจุดห้า มิลมาหนึ่งนะครับลำโพงก็ให้มา สอง ตัวก็เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วๆไปครับกับราคา สามหมื่น กว่าบาทนะครับมันได้แค่นี้คือสุดแล้วสำหรับแบรนด์ Apple แล้วก็ราคาถูกมากนี่คือยุคใหม่แล้วที่ Apple ให้ชิปที่แรงมากๆให้ RAM ที่เยอะมากให้ Storage ที่เยอะมากสำหรับคนที่ใช้ฝั่ง Windows อยู่แล้วเห็นสเปคแบบนี้คงจะยี่อะไรก็ไม่รู้ราคานี้ Windows ได้เยอะกว่านี้แล้วถูกต้องครับแต่ถ้าเกิดเป็น Mac ได้แบบนี้ในราคาที่ถูกลงเป็นหมื่นเนี่ยคุ้มมากนะครับส่วน MacBook Pro เอ็ม วัน Max ขนาด สิบหก นิ้วที่ผมกำลังถืออยู่นี้เนี่ยนะครับก็ตามชื่อครับนี่คือสิ่งที่เป็น Pro จริงๆนะครับ MacBook Pro เขาขายกันเป็นแสน ราคาเนี่ยก็สำหรับผมที่เป็นคนทำงานแล้วก็คนที่ใช้ Mac มาก่อนนะไม่ถูกแล้วก็ไม่ได้แพงเวอร์ๆอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นปกติของเขาค่อนไปทางแพงนิดหน่อยนะครับหน้าจอขนาด สิบหก นิ้วนะครับ refresh rate หน้าจอครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาและ panel หน้าจอครับเป็น panel แบบ mini แอล อี ดี ซึ่งเอ่อ mini แอล อี ดี หนึ่งละสิ่งที่คุณจะได้เพิ่มขึ้นมาคือ contrast ratio นะครับตัวใหม่เนี่ย contrast เป็นหลักล้านแล้วนะครับการเชื่อมต่อหน้าจอสำหรับคนที่ทำงานระดับโปรนะตัวนี้ต่อจอได้เยอะกว่าตัว MacBook Air แน่นอนอยู่แล้วนะครับด้วยพอร์ต Thunderbolt ที่มากกว่าด้วยพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ที่ให้มานะครับ ซี พี ยู ที่ให้มานะครับเป็น Apple เอ็ม วัน Max นะครับมันก็คือสุดแล้วเท่าที่ Apple จะให้คุณได้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ซี พี ยู สิบ core แรงไหมแรงนะครับเป็น ซี พี ยู คอเบา สอง คอแรง แปด นะครับการ์ดจอตัวนี้นะเฉพาะรุ่น สิบหก นิ้วจะให้การ์ดจอมาทั้งหมด สามสิบสอง core การ์ดจอเยอะขึ้น สี่ เท่า ดังนั้นการประมวลผลหรือว่าการ color grading เนี่ยต่างกันแน่นอน คือมันเห็นผลมากๆเวลาเราไปทำงานนะครับ RAM ที่ให้มานะครับเริ่มต้นเลยนะสำหรับตัว เอ็ม วัน Max สิบหก นิ้วเนี่ยเป็น สามสิบสอง กิกนะครับแล้วก็สามารถ custom RAM สูงสุดให้กลายเป็น หกสิบสี่ กิกได้ Storage นะครับเริ่มต้นเนี่ยให้มาเป็นหนึ่งเทราไบต์เลยเยอะมากนะครับแทบจะไม่ต้อง custom อะไรอีกแล้วนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบในรุ่นนี้นะหรือถ้าเกิดคุณอยากจะ custom ครับสามารถ custom ได้สูงสุดที่ประมาณแปดเทราไบต์ถ้าจำไม่ผิดนะเป็น เอส เอส ดี ด้วยนะครับ ซี พี ยู เหมือนเดิม RAM เท่าเดิมนะครับนี่แล้วแต่ว่าคุณจะไป custom กันโอเคไหมสิ่งที่มันมีเหมือนเหมือนกันนะครับก็คือตัวสแกนนิ้วนะครับผมชอบมากนะผมชอบมากสแกนนิ้วที่ให้มาคือใช้งานดีใช้งานเร็วนะครับ trackpad ที่เขาให้มาแน่นอนว่าตัว Pro สิบหก นิ้วเนี่ยมันใหญ่กว่าแต่ว่า feeling การใช้งานเหมือนกัน ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับนี่คือสเปคโดยคร่าวๆที่แตกต่างกันของทั้ง สอง ตัวนี้นะครับลำโพงของตัว Air เอ็ม วัน เนี่ยจะให้มาแค่ สอง แต่ว่าลำโพงของตัว Pro สิบหก นิ้วนะครับจะให้มา หก มีซับวูเฟอร์ข้างล่างด้วยนะครับดังนั้นเสียงดีกว่าเยอะการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวจะไปขอเล่าเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีพวกไมค์อะไรที่เยอะกว่าด้วยนะครับแต่ว่าตัว Air ก็ก็ดีอยู่แล้วไอ้ตัวนี้ดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับกับพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยตัว Pro สิบหก นิ้วเนี่ยนะครับจะให้พอร์ตการเชื่อมต่อมาที่เยอะกว่านะครับเยอะกว่าประมาณ สองถึงสาม เท่าเลย อย่างเช่นตัวพอร์ตที่เป็น MagSafe นะครับอยู่ฝั่งนี้นะจะมีพอร์ต MagSafe มาให้นะครับเอาไว้ใช้ในเรื่องของการชาร์จ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์มั้งนะครับในกล่องก็แถมมาให้ก็แปะชาร์จ MagSafe ตรงนี้ได้ทำให้คุณมีพื้นที่ในการเสียบพอร์ต Type C ที่เป็น Thunderbolt สี่เนี่ยอีก สอง พอร์ตเหลืออยู่นะครับแล้วก็มีแจ็ค สามจุดห้า มิลมาให้ แล้วก็ในฝั่งนี้นะครับคือพอร์ตที่เพิ่มขึ้นมาครับพอร์ตที่เอ่อ user ทางบ้าน request ไปเนิ่นนานมาก แล้วก็ Apple เอากลับเข้ามานะครับเขาใส่มาให้ในปี สองพันสิบห้า แล้วเขาก็เอาออกไปนะครับก็คือพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เอาไว้ต่อจอต่อโปรเจคเตอร์แบบง่ายๆเผื่อบางคนไม่อยากพก dongle เขาก็มีมาให้นะครับพอร์ต Type C ที่เป็น Thunderbolt อีก หนึ่ง พอร์ตนะครับเอาไว้ใช้ในการเสียบชาร์จหรือว่าต่อจออะไรก็ได้แล้วแต่พี่จะทำก็ให้มาด้วย แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สายช่างภาพอย่างผมนะครับคนที่ทำ YouTube หรือว่าคนที่ทำงานจริงจังด้านกราฟิกต้องการคือ เอส ดี Card Reader นะครับเป็น เอส ดี Card Reader แบบตัวใหญ่ด้วยให้มาก็แจ่มมากนะครับขาดอยู่พอร์ตหนึ่งครับที่ผมอยากได้แล้วก็ MacBook Pro สองพันสิบห้า ยังมีมาให้อยู่ก็คือพอร์ต Type A ตัว Pro สิบหก นิ้วชิป m1 max เอ็ม วัน Pro เนี่ยนะครับตัวมันหนาพอจะใส่ Type A ได้ แล้วก็มีพื้นที่ว่างเยอะแยะฝั่งนู้นเขาก็ไม่ใส่มาให้เป็นหนึ่งพอร์ตที่ผมใช้งานบ่อย แต่มันไม่มีมาให้ก็เป็นจุดพิจารณานะครับแต่ว่า body เนี่ยมันใส่ได้เหลือๆอยู่แล้วเพราะว่า body มันใหญ่ขึ้นนึกออกไหมนี่ก็เป็นเรื่องของสเปคที่แตกต่างกันของทั้งสองตัวนี้แบบคร่าวๆนะครับคุณสามารถไปเปิด Google ได้นะครับว่าสเปคมันต่างกันยังไงโอเคไหมทีนี้การใช้งานจริงนะครับเป็นยังไงบ้างกับการใช้งานทั่วๆไปนะครับในหัวข้อแรกนะถ้าเป็นการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยนะครับอันดับแรกที่เราจะนึกถึงคือการพกพาก่อนนะครับการพกพาเนี่ยเป็นจุดเด่นหนึ่งของ MacBook ที่เรารู้กันมาอย่างเนิ่นนานแล้วว่าเฮ้ยเวลาเราใช้ MacBook เนี่ยนะครับนอกจาก performance มันจะแรงนอกจากแบตมันจะอึดมันจะพกพาง่าย เมื่อเทียบในพิกัดเดียวกันกับ Ultrabook หรือว่าเทียบกับ Gaming Notebook ที่ performance ใกล้เคียงกันแล้วเนี่ยนะครับ MacBook จะได้เปรียบตรงนี้เยอะมากนะครับในตัว MacBook Air เอ็ม วัน นะครับรุ่นราคาถูกสุดนี่คือสิ่งที่ยังเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วก็สมชื่อ Air จริงๆครับมันยังพกพาง่ายอยู่ครับมันพกพาง่ายมากถึงขั้นที่ว่าแบบถ้าเทียบด้วยกันแล้วเนี่ยสองตัวนี้ครับ MacBook Air เอ็ม วัน เนี่ยจะเป็นตัวที่ผมพกไปร้านกาแฟบ่อยที่สุดแล้ว มันเบา มันเล็ก มันบางนะครับมันบางถึงขั้นที่ว่าแบบคุณสามารถใส่ในซองเอกสารเล็ก ๆ ได้ เวลาเราทำงานเบาๆ อย่างเช่นแบบเอ้ยตรวจเช็คอีเมล ตอบเอกสารนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยครับมันไม่จำเป็นจะต้องใช้ performance ที่มันแรงขนาดนั้น มันทำให้เราแบบรู้สึกว่าเออเวลาเราพกพาน้องเข้าไปทำงานกับเราด้วยเนี่ยมันคล่องไม้คล่องมือดี คะแนนในเรื่องของการพกพาเนี่ยถ้าให้เต็ม สิบ นะ ผมให้ MacBook Air เอ็ม วัน เต็ม สิบ เลยให้ ร้อย ด้วยซ้ำมาคือแม่งแบบเหมาะอย่างยิ่งกับการพกพาไปไหนมาไหนกับเรานะครับ แต่ MacBook Pro เอ็ม วัน เป็น เอ็ม วัน Pro สิบสี่ นิ้ว หรือ เอ็ม วัน สิบหก นิ้วก็ตามแต่เนี่ยนะครับคะแนนในเรื่องของการพกพาเนี่ยผมให้ประมาณแบบ หก เต็ม สิบ หรือว่า ห้า เต็ม สิบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัว เอ็ม วัน Max เนี่ยผมให้เลยนะ ห้า เต็ม สิบ คือไม่มีความสุขเวลาพกไปไหนมาไหน เป็นอย่างนั้นจริงๆเว้ยแต่กลับกันครับตัวตัว เอ็ม วัน เนี่ยเฉยๆนะ Air เอ็ม วัน เนี่ยคือต่อให้ไม่ได้ใช้อะไรผมก็อยากจะพก เพราะว่าเวลามีอะไรฉุกเฉินมาเนี่ยมันก็หยิบจากกระเป๋าเดินทางเราแล้วมาทำงานต่อได้แบบง่ายๆ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย MacBook มันเป็นอะไรที่แบบพกพาง่าย หรือว่าแบบใช้งานง่ายไปกับเราง่ายๆ ตัวนี้ไม่เลย ตัวนี้ต้องมีการเตรียมการต้องมีการเตรียมกระเป๋าต้องเผื่อพื้นที่เผื่อเขาไว้นะครับซึ่งแน่นอนว่าความแรงเนี่ยมันมันแลกมาด้วยกับน้ำหนักอยู่แล้ว แต่ว่าแค่ว่าถ้าการพกพาแล้วก็การใช้งานทั่วๆไปที่ไม่ต้องการความแรงอะไรมากเนี่ยนะครับตัวนี้ผมให้คะแนนได้แค่ ห้า เต็ม สิบ ส่วน MacBook Air เอ็ม วัน เนี่ยถ้าพกพาไปทำงานกับผมด้วยนะ หนึ่งร้อย เต็ม สิบ ผมชอบมากนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งอย่างที่แม้ว่าเขาจะถูกกว่าแสนหนึ่งแต่เขาทำงานได้ดีกว่าในด้านนี้สมชื่อ Air ครับส่วนการทำงาน Word Excel PowerPoint นะครับพิมพ์งานตอบอีเมลนั่นนู่นนี่เนี่ยนะครับก็ก็ดีเด่นกันคนละด้าน ถ้าเป็นตัว สิบหก นิ้ว เอ็ม วัน Max นะครับตัวนี้จะเด่นในเรื่องของหน้าจอที่ไหลลื่นนะครับเวลาทำงานนานๆจะไม่ค่อยปวด แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อของเขาเนี่ยการที่มันมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยมันใช้งานง่าย เพราะว่าเราไม่ต้องหา dongle บางทีเราลืมอย่างเงี้ยคุณเอาไปแค่ตัวเขาได้เลยนะ เอาไปแค่เนี้ยเจอพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ของโปรเจคเตอร์คุณก็เสียบปรับ present งานจบงานต่อได้เลย แต่ว่าตัว Air เอ็ม วัน เนี่ยนะครับมันจะต้องมี dongle แปลงไปด้วยทุกครั้ง ก็อยู่ที่ว่าคุณสะดวกแบบไหน คุณจะสะดวกน้ำหนักเยอะๆ แต่ไม่ต้องคอยกลัวเลยว่าเฮ้ยวันนี้ฉันจะลืม dongle หรือเปล่า หรือเฮ้ยมันบางมันเล็ก dongle ฉันพกไปได้ตลอดฉันไม่ลืมฉันซื้อเผื่อ สอง อันเลยยังได้ เพราะว่าห่างกันตั้งแสนนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยจอใหญ่กว่าทำงานนานๆ ไม่ค่อยเมื่อยตา ตัวเนี้ยแอบมีเมื่อยบ้างเล็กน้อย แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับรู้สึกอะไรมากมายขนาดนั้น แต่แค่ตอนตัวเนี้ยมันดีกว่าในเรื่องของการพิมพ์งานนานๆ เท่านั้นเองนะครับการรับส่งสัญญาณ Wi-Fi นะครับการใช้งานแบตเตอรี่ในการทำงาน หนึ่ง วันอย่างเงี้ยพอเหลือๆด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าถ้าถามผมว่าใครอึดกว่านะในการทำงานเบาๆนะครับ MacBook Air เอ็ม วัน แบตอึดกว่านะครับเอาง่ายๆครับถ้าเกิดว่าผมไปทำงานร้านกาแฟอย่างเงี้ยถ้าเป็น MacBook Air เอ็ม วัน นะหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่จะลดไปประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ไม่เกิน เจ็ด นี่คือสิ่งที่มันทำได้ในความสว่างหน้าจอครึ่งหนึ่งแต่ตัว MacBook Pro เอ็ม วัน Max สิบหก นิ้วตัวนี้เนี่ยนะครับแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณแบบ หนึ่ง ชั่วโมงนะเวลาทำงานร้านกาแฟเนี่ยจะลดไปประมาณ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเยอะกว่าตัวนี้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยในราคาที่แพงกว่าแสนหนึ่งระยะเวลาในการใช้งานจริงๆ ถ้าเป็นตัว Air สิบ ชั่วโมงกว่าๆสิบสอง สิบสาม ชั่วโมงขึ้นตัวนี้อยู่ได้ประมาณ สิบ ชั่วโมงนี่สำหรับผมนะการใช้งานของผมนะคนอื่นผมไม่รู้นะครับอาจจะอึดกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วแต่การใช้งานคนด้วยแต่ว่าถ้าถามผมว่าใครอึดกว่า MacBook Air เอ็ม วัน แบตอึดกว่านะครับนี่คือสำหรับผมนะการใช้งานทั่วๆไปส่วนอย่างอื่นครับอย่างเช่นตัวคีย์บอร์ดนะครับตัว trackpad อันเนี้ยผมให้คะแนนเท่ากันนะครับกล้องหน้านะครับเอาใช้สำหรับการประชุมออนไลน์นะครับแน่นอนว่า Pro เอ็ม วัน Max สิบหก นิ้วมันดีกว่า เพราะว่ากล้องมันเป็น Full เอช ดี ส่วน Air เนี่ยมันเป็นแค่ เอช ดี ใช่ไหมครับแบ่งเป็น สอง ประเภท ถ้าใช้ในเรื่องของการประชุมออนไลน์ ผมอยากจะบอกว่า Air เอ็ม วัน เนี่ยเหลือเฟือแล้วประชุมออนไลน์คือหมายถึงว่าเอ้ยแค่เช็คอินเข้างานกันกับเพื่อนๆนะครับอัปเดตงานนั่นนู่นนี่ในแต่ละวันอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องไปซื้อ Pro เอ็ม วัน Max ก็ได้
ภาพและเสียงที่คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับเป็นภาพและเสียงจาก MacBook Air เอ็ม วัน นะครับก็ เป็นกล้องความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ แต่ว่า bitrate ดี แล้วก็ frame rate ลื่นมาก ถ้าใช้งานทั่วไปก็เพียงพออยู่แล้วนะครับ ไมค์เขาชัดมาก
Pro เอ็ม วัน เนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า Pro ผมเนี่ยเอาไว้ใช้ในเรื่องของการแบบว่าเวลาแบบมีสำนักข่าวมาขอสัมภาษณ์นะครับผมก็ไม่ได้ต่อกล้อง ผมก็ใช้กล้องหน้าของตัว MacBook Pro สิบหก นิ้วตัวเนี้ยในการที่จะไลฟ์แคปภาพหน้าจอแล้วก็ส่งให้เขาเป็น footage ให้เขาไปตัดต่อกันนะครับ
ภาพและเสียงที่คุณกำลังได้ฟังอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นภาพและเสียงจาก MacBook Pro สิบหก นิ้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยนอกจากที่ถ้าเราเทียบกับตัว Air แล้วเนี่ยนะครับความละเอียดเขาจะสูงขึ้นแล้วเนี่ยไมค์เขายังชัดขึ้นมากๆด้วยนะครับ คือรู้สึกได้เลย คุณลองใส่หูฟังดูก็ได้คุณจะเห็นเลยว่าไอ้ตะเกียะกับอันเนี้ยอันเนี้ยดีกว่านะครับ
ถ้าคุณต้องการถ่ายคลิปวิดีโอความละเอียดสูงๆ ถ่ายคลิปสอนหนังสือเด็กลง YouTube เป็นวิทยากรอ่ะเออแบบเอาคลิปไปทำต่ออย่างนั้นอ่ะไอตัว Pro จะตอบโจทย์กว่า แต่ถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปเนี่ยผมว่า Air พอแล้วนะครับ นี่คือระดับแบบเซเลบอ่ะ ถ้า <laughs> ถามผมนะ ด้วยราคาที่จ่ายถูกกว่าแสนหนึ่งเนี่ยผมให้ตัว Air เอ็ม วัน ดีกว่า ถ้าถามผมนะผมโอเคผมยอมพก dongle แปลงดีกว่า ผมยอมแบบกล้องไม่ชัดมากดีกว่า แต่ว่าแบตอึดกว่าพกง่ายกว่า ผมมาทาง Air เอ็ม วัน มากกว่า นี่ถามผมนะ นี่ผมแค่มาแชร์ประสบการณ์การใช้งานของผมเฉยๆนะครับนึกออกไหมอ่ะอันนี้คือมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับว่าเอาไปใช้งานมาในแต่ละด้านเป็นยังไงบ้างหลักๆเนี่ยผมเป็นยูทูบเบอร์ดังนั้นผมจะใช้อยู่ สอง ด้าน คือด้านภาพนิ่งแล้วก็ด้านวิดีโอนะครับภาพนิ่งที่เป็นระดับพื้นฐานนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้งานแค่ Full เอช ดี คุณใช้งานแค่ไฟล์ RAW ผมอยากจะบอกว่า Air เอ็ม วัน เนี่ยเมื่อเทียบกับราคานะค่อนข้างที่จะแลดูคุ้มกว่า แล้วก็ความเร็วไม่ได้หนีห่างกันเยอะ พอดีผมให้พี่นิวเนี่ยถ่ายรูปจาก Canon อี โอ เอส อาร์ ที่เป็นไฟล์ RAW แล้วก็มาเข้าโปรแกรม Lightroom Classic นะครับแล้วก็กด Export ตัวภาพ สองร้อย รูปนะออกมาระยะเวลาเนี่ยต่างกันก็จริงครับ แต่ว่ามันสั้นมากนะครับ คุณคิดดูแล้วกันว่าไฟล์ RAW สองร้อย รูป ตัว MacBook Air เอ็ม วัน เนี่ยนะครับใช้เวลาในการทำรูปภาพ Export ภาพทั้งหมดเนี่ยประมาณ เจ็ด นาทีเสร็จจาก สองร้อย รูปนะเว้ย ผมเวลาไปออกทริปครั้งหนึ่งเนี่ยผมถ่ายไม่ถึงอยู่แล้ว <laughs> แต่บางคนอาจจะถ่ายเยอะคุณก็ลองคูณเข้าไป ถ้า หนึ่งพัน คุณก็คูณ ห้า เข้าไปแล้วกันว่าคุณรับได้ไหมกับเวลานั้น แต่ว่ามันโอเคแล้วสำหรับผมแจ๋วมากนะครับ แล้วก็ตอนเวลาที่เราทำภาพเนี่ยแทบจะไม่กระตุกเลยเว้ย คุณจะปรับแต่งคุณจะใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นไม่กระตุกเลยโดยตัวผมชอบมาก ส่วนตัว MacBook Pro เอ็ม วัน Max สิบหก นิ้วแน่นอนครับว่ามันมันแพงกว่าแสนหนึ่งมันเร็วกว่านะครับแต่เร็วกว่าแค่ไหน จากเดิมเราต้องรอ เจ็ด นาที ตัวนี้ครับ ตัวนี้ใช้เวลาประมาณ สาม นาที สามสิบเจ็ด วิ ประมาณนี้อยู่ประมาณนี้เอาง่ายๆว่ากลมๆว่า สาม นาทีครึ่ง ครึ่งหนึ่งกับรูปภาพ สองร้อย รูปโอ้โหผมว่ามันไม่ได้เยอะมากกับงบที่มันประหยัดไปแสนหนึ่งผมว่าผมรอได้นี่สำหรับผมนะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณทำงานแบบโอ้ไฟล์ RAW ห้าพัน รูปต่อวันอย่างเงี้ยคุณมาเอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้จะประหยัดเวลาชีวิตคุณไปได้เยอะเอาเวลาไปทำงานหาเงินได้ดีกว่า แต่ว่า ห้า ปีถัดจากนี้ผมคิดว่าตัวนี้ก็ยังพอไหวอยู่ แล้วก็กล้องในอนาคตเนี่ยนะครับไฟล์มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อาจจะมี codec อะไรแปลกๆออกมาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าตัวนี้มันเอาอยู่แน่นอน เพราะมันทำเผื่อไว้แล้ว มันมีฮาร์ดแวร์ที่ช่วยในการ encode ไฟล์บางอย่างให้ด้วยซ้ำไป โดยเฉพาะยิ่งไฟล์ที่เป็นระดับ production อย่างเงี้ยไอตัวนี้มันรองรับ ดังนั้น ถ้าใช้ยาวๆ ไม่บันยับบันยังหาเงินจริงจังเว่อร์ๆเลยนะ เอ็ม วัน Max ก็จะตอบโจทย์ แต่ถ้าเกิดว่าใช้งานเหมือนผมเป็นมือสมัครเล่น หรือว่าทำงานในระดับ beginner คุณมาตัวนี้ก็ได้ ประหยัดเงินไปได้ หนึ่งแสน บาท หนึ่งแสน บาทคุณทำอะไรได้บ้าง หนึ่งละซื้อเอ่อ เอส เอส ดี เพิ่ม สอง คุณอาจจะเอาไปใช้ในการซื้อกล้องซื้อเลนส์เอาไปใช้ในการรับงานเพิ่มก็ได้อ่ะเห็นไหมเห็นไหม เออตัวนี้ก็โอเคกว่านี่หว่า <laughs> อันนี้แล้วแต่การใช้งานคนผมบอกไว้แล้วว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้ใช้กล้องถ่ายภาพนิ่งเยอะดังนั้นผมว่าผมมา way นี้ดีกว่า อีกอันนึงที่ผมไปใช้งานมาแล้วผมค่อนข้างที่จะ happy กับ เอ็ม วัน มากกว่า เอ็ม วัน Pro ก็คือว่าวิดีโอแบบ Full เอช ดี นะครับวิดีโอที่ผมเอามา render เนี่ยเป็นวิดีโอ Full เอช ดี หกสิบ frame per sec นะครับถ่ายด้วยกล้อง Panasonic จี เอส ไฟว์ นะครับซึ่ง bitrate ค่อนข้างสูง แล้วก็เป็นวิดีโอที่เราใช้ในการทำงานจริงๆนะครับแล้วเวลาในการ render เนี่ยแน่นอนครับต่างกันอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้ต่างกันเยอะ แล้วก็ความยาววิดีโอที่ผมเอามาทดสอบเนี่ยเป็นความยาว สิบห้า นาที ดังนั้นมันยาวเป็นปกติของ YouTube ที่เราดูกันอยู่ มันไม่ได้สั้นแบบ ห้า นาทีแบบที่ฝรั่งเขาทดสอบกัน ซึ่งวิดีโอที่คุณกำลังดูอยู่เนี่ยแม่งก็ครึ่งชั่วโมงละ ยี่สิบ นาทีละ สิบห้า นาทีละ ก็เอาวิดีโอที่เราทำงานจริงๆดีกว่า มาใส่แล้วก็ render ดูนะครับ ถ้าเป็น MacBook Air เอ็ม วัน นะครับจะใช้เวลาในการ render โปรเจกต์นี้ไปเนี่ยทั้งหมดประมาณ ห้า นาทีนะครับทั้งโปรแกรม Final Cut Pro ทั้งโปรแกรม Premiere Pro พอๆกันอยู่ในช่วง range ประมาณ ห้า นาทีนะครับส่วนตัว MacBook Pro เอ็ม วัน Max สิบหก นิ้วตัวนี้นะครับแน่นอนครับราคาแพงมาแสนหนึ่งเร็วกว่าประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วเวลาของเขาเนี่ยนะครับจะลดลงมาเหลือประมาณ สาม นาทีในโปรแกรม Final Cut Pro แล้วก็โปรแกรม Premiere เนี่ยเขาจะใช้เวลาประมาณ สาม นาทีครึ่ง คลิปวิดีโอความยาว สิบห้า นาที คุณใช้เวลาในการ render แค่ ห้า นาทีนี่สำหรับผมนี่คือแบบ performance ระดับ gaming laptop แล้วนะครับ ไม่ได้ต่างอย่างมีนัยยะเลยอ่ะคือเอ้ยใช้ได้ประหยัดเงินไปได้แสนนึงอ่ะกับเวลาเพิ่มมา สอง นาที ผมรอได้ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเอยชีวิตคุณแบบว่าใช้งานแบบต้องฟุบฟ้าบต้องลง TikTok รวดเร็วต้องส่ง draft ลูกค้ารวดเร็วนั่นนู่นนี่ สาม นาทีครับ ตัวนี้เอาไปเลยครับ ข้อเสียของตัว Air เอ็ม วัน เนี่ยมีอยู่อย่างหนึ่งคือเวลาคุณ render คลิปที่มันยาวมากๆ หรือคุณอยู่ในอุณหภูมิที่มันร้อนมากๆ อย่างเช่นคุณไปออกกองข้างนอก คุณไปนั่งร้านกาแฟที่ไม่มีแอร์อย่างเงี้ยครับ ตัว Air เอ็ม วัน เนี่ยช่วงแรกจะดีดมาก เหมือนคนดีดม้าเลย พอช่วงหลังปุ๊บเนี่ยเหมือนเหมือนคนกินท่อมแล้วโดนฝนน่ะแบบเออหมดแรงอะไรเงี้ยเออ <laughs> กูยกตัวอย่างไอ้เหี้ยมากเลย <laughs> ประมาณนั้น feeling มันจะประมาณนั้นคือแรงมันจะถดถอยลงเยอะมากนะครับจนกว่าคุณจะให้อะไรเย็นๆกับมัน ถ้าสรุปนะ งานที่เป็นระดับ beginner หรือว่างานที่เป็นระดับกลางๆ ไม่ได้โหดร้ายกับมันมากอย่างเงี้ยครับ Air เอ็ม วัน มันเอาอยู่ สาม นาทีกับ ห้า นาทีเออสองนาทีกับประหยัดไป หนึ่งแสน รอได้ไหมถ้ารอได้ก็จัดตัวนี้ดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับการ color grading คุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับวิดีโอ โฟร์ เค คุณทำงานกับวิดีโอที่แบบจะต้องใส่กล้องหลาย ๆ ตัวนะครับ อันนี้ผมพูดตั้งแต่ตอนนี้เลยว่าใช้ Pro เอ็ม วัน Max ดีกว่า เพราะ Air เอ็ม วัน เนี่ยหลาย ๆ คนเอามาทำแบบ preview นั่นนี่โอ้ยลื่นจังเลย ใช่ครับ แต่เวลา render มันช้ามาก มันไม่เหมาะสำหรับการทำมาหากินในรูปแบบนั้นสำหรับผมนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว สิบหก นิ้วที่เป็น เอ็ม วัน Pro กับ เอ็ม วัน Max เนี่ยมันจะมีฮาร์ดแวร์ที่ช่วยในการ encode กับ decode พวก Apple ProRes นะครับ คือกล้องระดับ Pro เนี่ยจะต้องใช้ไฟล์แบบนี้เพื่อมาตัดต่อเพื่อให้มันเก็บค่าสีเยอะๆ Air เอ็ม วัน เนี่ยไม่ได้มีชิปแบบนั้น คือทำงานได้ไหมทำงานได้ แต่ช้าแล้วก็เด้งบ่อย ผมบอกเลยว่าผมทำงานกับไฟล์ประเภทนี้บ่อยนะครับ ตัว Air เอ็ม วัน เนี่ยเด้งบ่อยมากทำกับโปรแกรม Final Cut Pro ด้วยใส่ preset เอช ดี อาร์ ของเขาด้วยคือทุกอย่างเป็นของเขาหมดแล้ว แต่เด้งบ่อย ส่วนตัว Pro เอ็ม วัน Max ไม่เคยเด้งเลยครับ เร็วปรูดปราดไม่แพ้คอมตัวใหญ่ๆ แล้วก็ไม่รู้สิสำหรับผมผมว่าถ้าเกิดคุณจะทำงานหาเงินกับไฟล์ประเภทนี้นะ เอ็ม วัน Pro คือจบเลย ดีกว่าคอมตัวใหญ่ๆ ผมหลายๆตัวด้วยซ้ำอ่ะผม happy กับเรื่องนี้ โดยส่วนตัวผมนะ ผมชอบนะครับแล้วเวลาในการ render ดีกว่าใช้คำนี้นะครับระยะเวลามันจะเป็นตัวตัดสินได้อย่างชัดเจนเลยว่า ถ้าเราฝืนทำความต่างของเวลามันเยอะแค่ไหน ถ้าเป็น โฟร์ เค Color Grading เนี่ยนะครับตัว เอ็ม วัน จะใช้เวลาไปทั้งสิ้น ยี่สิบสอง นาที ถ้าเป็น โฟร์ เค หกสิบ frame rate แบบปกติไม่ได้ Color Grading เขาจะใช้เวลาไปทั้งหมด สี่สิบห้า นาที ส่วนตัว เอ็ม วัน Max นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเอามาตัดต่อวิดีโอ โฟร์ เค แบบ Color Grading จะใช้เวลาไปทั้งหมด ห้า นาที และถ้าคุณเอาวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ frame rate แบบปกติไม่ได้เป็น Color Grading มาทำ จะใช้เวลาในการ render ไปทั้งหมด สิบ นาที ยี่สิบสอง นาทีใน เอ็ม วัน ลดลงมาเหลือ ห้า นาทีใน เอ็ม วัน Max ห่างกันประมาณ สี่ เท่าตามจำนวน core ของ จี พี ยู ที่เพิ่มขึ้นไป เห็นไหม ได้ผลแล้ว ถ้าเกิดคุณทำงานเกี่ยวกับสี เอ็ม วัน Max ตอบโจทย์กว่านะครับเอ่อ โฟร์ เค หกสิบ นะครับ จากเดิม สี่สิบห้า นาทีใน เอ็ม วัน พอมาทำใน เอ็ม วัน Pro เหลือแค่ สิบ นาที เร็วขึ้น สี่จุดห้า เท่าโดยประมาณ นี่คือผลการทดสอบจริงๆ ที่พวกเราทำงานจริงๆ ไม่ได้เอาเลขจากหน้าเว็บ Apple มานั่งคุยนะครับ พวกเรา run render ป้าบป้าบป้าบแล้วก็มานั่งคุยกัน เร็วขึ้น สี่ เท่าสำหรับวิดีโอ สิบห้า นาที โอ้โห คุ้ม คุ้มเหี้ยๆแล้ว ซื้อได้เลยครับ ซื้อได้เลย ถ้าคนที่ทำงาน โฟร์ เค เร็วกว่าคอมตัวละแสนที่ผมใช้อยู่ด้วยซ้ำในบางโปรเจกต์ <laughs> ชอบจบสั้นๆ ถ้าทำงาน โฟร์ เค ทำงาน Color Grading นะครับ คุณจะ love ตัวนี้มาก กับอีกอันนึงพอดีผมไปงานเปิดตัวของ Oppo มานะครับ ก็ผมไม่ได้หยิบกล้องใหญ่ไป มันมีคอนเทนต์ที่เราต้องทำอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเออใช้ iPhone สิบสาม Pro Max แล้วก็เปิดไฟล์ที่มันเป็น Apple ProRes อะไรเงี้ยในการถ่ายนึกออกไหมแล้วก็เอาไฟล์เนี่ยมาทำสีใน Final Cut Pro ใน MacBook เพราะว่ามันเป็นไฟล์แบบเล็กๆอ่ะสรุปก็คือว่าผมเอามาใส่ในนี้ครับทำไม่ได้ครับ มันได้แค่แบบช่วงแรกๆ พอช่วงหลังๆเนี่ยมันค้างแล้วมันเด้งออกทำกันอยู่กับพี่นิวประมาณ สอง รอบ สุดท้ายเราเอาโปรเจกต์ที่เราทำอะครับ AirDrop เข้ามาใส่ตัว Pro แล้วก็กด Render รอบเดียวผ่านจบงงมาก รู้งี้ <laughs> รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ <laughs> รู้งี้ใช้ เอ็ม วัน Max ตั้งนานแล้วนะครับ มาฝืนใช้ เอ็ม วัน ธรรมดาอยู่ประมาณแบบ สามสี่ รอบอะหมดเวลาไปครึ่งวันอะถ้าเกิดว่าคุณทำงานแบบระดับถ่ายหนัง มีไฟล์ เอช ดี อาร์ มาเล่นกันบ่อยๆอะไรเงี้ยครับ อย่าใช้ เอ็ม วัน ใช้ เอ็ม วัน Pro เอ็ม วัน Max ดีกว่านะครับ นี่สำหรับผมนะ นี่แนะนำกันเลยนะครับ หมดละ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน MacBook Pro เอ็ม วัน Max สิบหก นิ้ว แล้วก็ MacBook Air เอ็ม วัน ตัวถูกสุดนะครับ แพงสุดกับถูกสุดห่างกันแสนหนึ่งจริงแล้ว position ของทั้ง สอง ตัวนี้ครับ มันแตกต่างกันอย่างชัดเจน ไม่สามารถเอามา compare กันได้ด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าผมใช้มันด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็ผมมองเห็นว่าถ้าเกิดว่าคุณมีbudget เยอะๆ แล้วคุณจะกำเงินมาซื้อ Pro เนี่ยนะครับ ตัว สิบหก นิ้วอย่างเงี้ยเอาแบบโอ้ยสุดกราฟเลยของตารางเงินไม่จำกัดบ้านรวยพ่ออยู่ดูไบอยากจะซื้อมาใช้ ผมอยากจะบอกว่าบางงานมันก็ไม่ได้เหมาะ อย่างเช่นงานระดับ Full เอช ดี อย่างเงี้ยงานระดับการแต่งรูปอย่างเงี้ยคุณไม่จำเป็นที่คุณจะต้องมาซื้อ Pro เลย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้เยอะๆ หรือว่าคุณเป็นคนที่ worry เรื่องของการพกพาไปนอกสถานที่อย่างเงี้ยตัว Pro สิบหก นิ้วมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ แต่ว่าได้ตัวเบาๆแบบนี้ไปทำงานกับผมผมว่าดีกว่า แล้วมันทำให้เราแบบมีความสุขในการทำงานแบบนั้นมากขึ้น กับอีกแง่หนึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการ color grading ยังไม่มั่นใจว่าฉันจะเพิ่มเงินจาก Air มาเอา Pro ดีไหมเพิ่มเลยครับ คุณเห็นความต่างแน่นอนว่ามันเร็วขึ้น โอเคมันอาจจะแพงจริงครับ เพิ่มไปแสนหนึ่งบางคนเนี่ยแสนหนึ่งอาจจะใช้เวลาในการหางานสัก สามสี่ งานก็หลุดแล้วอะไรเงี้ยที่เหลือก็เป็นกำไรในการใช้งานมาแล้วมันก็จะ work กว่า แล้วก็ผมจะแนะนำอย่างนี้นะ เวลาซื้อ macbook เนี่ยนะครับแนะนำนะ อันนี้แนะนำทุกคนเลยนะครับ ซื้อ Apple Care Plus ครับไม่แพงครับประมาณหมื่นกว่าบาท ซื้อเถอะคุ้มตัวเนี้ยหมื่นกว่าบาทแลดูแพงแหละแต่ว่า macbook มันเป็นอุปกรณ์ที่เราพาไปนู่นไปนี่ไปนั่นบ่อยๆ แล้วถ้าเกิดมันหล่นพังขึ้นมาเนี่ยการมี Apple Care Plus มันอุ่นใจกว่า แล้วเวลาขายต่อมันขายต่อดีกว่าด้วย ตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าทั้ง สอง เครื่องเนี้ยยังพอมีของอยู่หรือเปล่า อย่างตัว Air เนี่ยมีอยู่แล้ว แต่ว่าตัว Pro m one Max ที่เป็น สิบหก นิ้ว แล้วก็สเปคท็อปสุดเนี่ยของหายากมาก เพราะว่าคนสั่งซื้อน้อยเขาสต็อกน้อยนะครับอาจจะต้องรอนะครับแต่ว่าเดิมๆมาเนี่ยคุณใช้ได้เลยครับแทบจะไม่ต้อง custom อะไรเพิ่มแล้ว แรมมันก็เยอะอยู่แล้ว Storage หนึ่งเทราไบต์มันก็เยอะอยู่แล้วนะครับแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ส่วนตัว Air เอ็ม วัน ครับก็เป็นน้องเริ่มต้นที่แบบกำลังดี ผมว่าเป็นตัวที่ถ้าใครเริ่มต้นใช้ macbook หรือว่าเป็นนักเรียนนักศึกษาทำคลิปส่งอาจารย์แค่แบบ Full เอช ดี แต่งรูปภาพส่งอาจารย์แค่แบบ สองถึงสามร้อย รูปอย่างเงี้ยผมจะแนะนำเพราะว่าถ้ามันไม่ชอบมันไม่ใช่แนวเรา มันไม่เพียงพอ มันขายต่อง่าย ไอ้แสนกว่าบาทนี่ผมบอกเลยว่าโพสต์ขาย สี่ ห้า วันยังไม่รู้จะออกหรือเปล่านะครับ เพราะมันเป็นเม็ดเงินมหาศาล แต่ตัวเนี้ยสามหมื่นอ่ะคุณซื้อมา สามหมื่นสามพัน คุณขายสัก สองหมื่นแปดพัน อย่างเงี้ย โอ้โห เตะต่อยรวมเงินซื้อแล้วนะครับ นี่ <laughs> เอาเป็นเป็นของที่เทรดง่ายใช้คำนี้ดีกว่า อันนี้คุณตัดใจเองแล้วกันนะ ผมมาพูดคุยในความรู้สึกของผมกับการใช้งานทั้งคู่นะครับ ชอบด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่าใช้งานจริงมันก็แตกต่างกันเนาะ ใครอยากดูอะไรอีกก็คอมเมนต์มา อันนี้ผมทำมาให้จากท่านผู้ชมที่ request มาจากคลิปที่แล้วที่อยากจะดูคลิปรีวิวเต็มของถูกสุดกับแพงสุดอ่ะจัดให้แล้วนะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยโอไมครอนมาแล้วนะครับ เจอกันขอให้มีชีวิตรอด <laughs> สวัสดีครับ อวยพรปีใหม่แปลกๆไปหรือเปล่าวะ